ไม่ใช่เรื่องมโน 2 ช่วงอายุไหน ร่างกายแก่เร็วผิดปกติ สุขภาพ https://www.bangkokbusiness.com/category/health/well-being ไทยมีแนวโน้มอายุยืนยาวมากขึ้นอย่างชัดเจน โดยอายุขัยเฉลี่ยของไทยปี 2568 อยู่ที่ 78.1 ปี และมีผู้สูงอายุเกิน 100 ปี ศตวรรษชน ทะลุ 41,000 คนแล้วปัจจัยที่ส่งผลคือความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการแพทย์นวัตกรรม ด้านการดูแลสุขภาพ และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการดูแลตนเองทำให้ไทยแข็งแรงขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในวัยสูงอายุ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เผยให้เห็นว่าการแก่ชราของมนุษย์ ไม่ได้เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปตามที่เราเคยเข้าใจ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในช่วงวัยที่เฉพาะเจาะจงงานวิจัยล่าสุด จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดที่ตีพิมพ์ ในวารสาร Nature Aging ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจเกี่ยวกับการแก่ชราของมนุษย์ ข่าวที่เกี่ยวข้อง ไขความลับอายุยืนยาว เพราะอายุร่างกายกับอายุจริงไม่เท่ากัน https://www.bangkokbusiness.com/health/well-being/1142484 เคล็ดลับ อายุยืน 100 ปีสุขภาพกายดีสุขภาพใจดี https://www.bangkokbusiness.com/health/well-being/1093450 2 ช่วงอายุในชีวิตที่แก่เร็วขึ้น งานวิจัยใหม่แสดงให้เห็นว่าการแก่ชราไม่ใช่กระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปหรือเป็นเส้นตรง โดยสิ้นเชิงแม้ว่างานวิจัยนี้จะมีข้อแม้แต่การค้นพบนี้อาจช่วยให้เราแก่ชราอย่างสง่างามยิ่งขึ้น ในการศึกษาที่เพิ่งตีพิมพ์ใหม่ นักวิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเปิดเผยว่า เราไม่ได้แก่ขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่เชื่อกันมา แต่เราจะแก่ขึ้นในช่วงวัยสำคัญ2ครั้งตลอดช่วงชีวิตหลังวัยแรกรุ่นครั้งแรกคือช่วงอายุ 40 ปีและอีกครั้งคือช่วงอายุ 60 ปี การเปลี่ยนแปลงของโมเลกุลที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาอาจอธิบายสัญญาณของการแก่ก่อนวัยที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เช่นริ้วรอยปรากฏชัดผิวหย่อนคล้อยผมหงอกอาการปวดกล้ามเนื้อและข้อต่อและความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสที่เพิ่มขึ้น